โดน อุ้ยโดนเว้ย อยู่ อุ้ย เอ้าอยู่ โอ้โหนี่อุ้ยนี่ไงฮะ อุ้ยหมานี่ไงเราบอกแล้วหมา มาสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาตีกระสูบกันนะฮะนี่แม่น้ำ เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าเราจะโดนบอสหรือเราจะโดนเชือดนะฮะสองคนกันนะนิวนะ นี่น้ำน่าจะเพิ่งเริ่มลงนะฮะแต่เขื่อนนะปิดตั้งนานแล้ว มาเดี๋ยวไปตามดูกัน ว่าจะฟาดสักกี่สกอร์นะฮะวันนี้ ไป โอ้ โห มีตัวใหญ่ขึ้นมากัดนะฮะ มีตัวกัดตรงริมฝั่งนะฮะ กัดน้ำกระจายเลยอ่ะ เฮ้ยมีตัวกัดมีตัวกัด กระตุกเลยนะฮะ แม่กัดไม่อยู่ โดนแล้ว มา แต้มหนึ่งแล้ววันนี้ โอ้โหจะเป็นจอกจ้อยนะฮะ จอกจ้อยก็เอาแล้ว กด ปึ๊กปึ๊ก ปัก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 เลยหัว มานะฮะโอ้ย ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนนะฮะนี่ ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนนะฮะมากระซวกให้1แต้มนะ จาก micro spool 3.5 กรัมนะฮะ ไปได้พี่ขอบคุณที่มาทำหน้าที่ให้นะฮะไป โอ้โหวันนี้นะฮะบอกเลยนะว่ามันโคตรยากอะหาตัวนี่แบบโอ้โหหาไม่ได้เลยนะถ้าไม่ได้ไอตัวเมื่อกี้มาช่วยชีวิตไว้นะวันนี้ยังแห้วอยู่เลยนะบอกเลย โอ้โหมีน้านิวนะน้านิวได้ไป2ตัว ได้กระสูบตัวกับปลาอะไรตัวหนึ่งไม่รู้นะฮะ แต่แบบ แต่ก็ต้องตามต่อไปนะฮะออกมาแล้วนี่น้านิวก็เดินหายไปไหนเลยไม่รู้นะ ไปเดี๋ยวผมขึ้นฝั่งไปรอน้านิวก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอย้ายที่นะฮะ มาดูกันนะฮะ หมายสุดท้ายของเรา ลงมาถึงก็เจอพวกดำยิงปลาเลยนะ เขาก็หากินของเขาแหละแต่ว่า มันจะเซ็งตรงเหมือนเขากวนหมายแตกหมดนะฮะ ไปนู่นเลยนิวข้ามไปเลย เดินได้ยันฝั่งนู้นน่ะ ไปเดินข้ามไปนู่นเลย อุ้ยโดนเว้ย <laughs> พ่ออยู่ไหนลูกพ่อหนูอ่ะ โอ้โห โอ้โหข้าวขวดนมมาด้วยว่ะ เฮ้ยฟุกเว้ยฟุกเว้ย แม่ตัวที่สองของวัน นี่นะฮะสีทองอาราม ตัวที่สองไปไปไปโอ้โหจะหลุดอยู่แล้วด้วย นิดเดียวเอง ไปเลยไป
<laughs>
โอ้โห <laughs> มาอีกตัวแล้วครับนั่นนิว ดูสิ <laughs> เป็นไง โอ้โห จะดีใจดีป่าวะเนี่ย ดูนะฮะนี่ แบบว่าเบบีอ่ะแบบไม่รู้จะพูดยังไงกันเลย โอ้โหแต้มที่3นะฮะแต่แบบว่าเหมือนไม่เต็มอิ่มอ่ะเหมือนกินข้าวไม่อิ่มอะไรเงี้ย โอ้โหเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยฮะบันทึกไซส์หน่อย ไปฮะเดี๋ยวปล่อยมันไปนะฮะ มันเอาใบเกิดกับขวดนมมาเลยอะแบบเนี้ย ของจริงอะอู้ไปเลยเว้ย โหเล็กมากนะฮะ แบบ พาให้รอดๆไปเป็นคลิปๆไป ทริปนี้ได้ใหญ่กลางแล้วก็เล็กเล็กมันจะมีเล็กกว่านี้ป่าวะเนี่ย เล็กลงเรื่อยๆ อยู่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โดน โอ้โหคุสาลายไงวะเนี่ย อุ้ยออกมา ออกมา ออกมา มาแล้วนะฮะ อุ้ยอุ้ยวิ่ง แหมลอกไม่มีเสียงนะไม่มีกิ๊กเสียงไม่งั้นน้ำมัน ออกมากดตรงนี้นะฮะ นี่ โอ้โหโอ้โหใสดีอยู่นะฮะเนี่ย อุ้ยอุ้ยนันนิว นันนิว นี่ อุ้ยใสดีเลย โอ้โหสีทองนะกลืนเต็มกราฟ โอ้โหกลืนเข้าไปเลยอะ นี่นะฮะโอ้โหทองอารามทองอาราม อารามแท้แรตรึงนะฮะถ่ายรูปก่อน แหมหลุดมือนะฮะกำลังจะปลดจะเอาครีมเลย มาเดี๋ยวครีมปลดให้ อ้าวรอดนะฮะ ไปไอ้หนู ขอบใจนะเว้ย แหม ตีกวาดกวาดไปนะฮะ กวาดไปให้ทั่วเลยเพื่อมันเจอมันก็ พุ่งใส่เราเองฮะพวกนี้ เพราะตอนนี้คือเราไม่รู้ได้นะว่ามันอยู่แถวไหนบ้างนะฮะ เพราะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นเนินหินเนินทรายเนิน พวกสาหร่ายเยอะนะฮะมันก็แอบแอบหลบๆอยู่แถวนี้แหละ เราก็ ตีไปเรื่อยเลย สุ่มไป เพราะว่าหมายบางหมายนี่คือเจอพวก ดำปลาเขาลงกันนะฮะ เราก็หมดหมายไป โดนนะฮะนี่ โดนจนได้อะเร่งนะผมบอกแล้วพอเรารู้สึกว่ามันกัดเนี่ยปุ๊บ ถ้ารู้ว่าเอ๊ะมันไม่ทันอะไรเงี้ยกลัวมันจะไปก่อนนะฮะเราเร่ง speed เลย แหมสู้แรงดีแรงดีโอ้โหหลุด โดนอยู่ โอ้โหหลุดอีก แม่ อะไรวะ มาดูเหลี่ยมสุดท้ายกันหน่อยนะฮะ เหลี่ยมสุดท้ายและท้ายสุด มีตัวไล่นะมีตัวไล่เอ้ยไม่กัด แม่ มีตัวไล่มานะฮะ ตัวน่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไปไหนหรอวะ ไล่มาแล้วก็หายไปเลยนะฮะ เอ้าอยู่ มา แม่นึกว่าจะกัดไม่อยู่ ไอ้จ้อย ไอ้จ้อยนะฮะแม่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยไอ้จ้อยไอ้จ้อย โอ้โหปลดออโต้ไปเลยฮะ ไป เอ้ยฮ่าว่ายมาชนขาย หลุดไปแล้ว ว่ายมาชนขาด้วยนะแม่ตกใจเลย แหมพาสะดุ้งโยงไปหมด ลงไปกินนะครับ โอ้โหหลุด ไอ้บ้า เอ้ยอยู่วะ มันปึ๊กปึ๊กเหมือนหลุดเลย โอ้โหลงไปยังไม่ได้นั่นเลยอยู่เว้ย ลงไปกินเลย <laughs> ยังโหดเลยตัวนี้ หลายกาดเกิน ตัวก็ไม่ได้ใหญ่นะฮะแต่ว่ายังโหดอ่ะ โอ้โหดูดิตัวเท่าตัวเมื่อกี้เลยมันหลุดแล้วมันกลับว่ายไปกลับไปใหม่นะฮะไปกินต่อ โคตรโหดขยันจัดเลยต้องให้โอทีมันนะอย่างเงี้ย
ว่างั้นนะ
ไป โอ้โหแน่นอนจริงๆนะฮะ มานะฮะเดี๋ยวดูเหลี่ยมนี้ เหลี่ยมประจำนะ มีมก็จะซุกอยู่ตามฝั่งนู้นนะ โอ้โห ไม่อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนะนิวนะนิว นะนิวเอาไปไกลๆเลยเดี๋ยวโดนขาผม
ไปดี
เอาไปไกลๆเลยไม่ดีหรอกตัวนิดเดียว
มันดึงกดอย่างเดียวมัน
ไปเลยไปไกลๆขาผม อุ้ยโอ้โหตามมากัด
กดอย่างเดียวเลย
นี่นะพอคนที่เขา ดำยิงปลาเขาไปปุ๊บนะพอมันเริ่มเงียบนะมันก็จะครื้นเครงนิดนึง โอ้โหตายแล้วลูกไม่ต้องมา ลูกตัวเล็กเกินไปไม่ต้องใจถึง
แรงยังดี
โอ้โหนี่อุ้ยอุ้ยนี่ไงฮะ นี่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เมื่อกี้นะจังหวะมันตามมาแล้วมันหยุดไม่เอานะผมกระชากเลยพอกระชากปุ๊บเหมือนกลัวมันอะตกใจมันอะ
แพ็คคู่
มันกัดซ้ำเลยอะดูดิโหนี่ป่าคอกเดียวกัน่เลยเนี่ย
แพ็คคู นี่ครับไซส์
นี่ดู
ใกล้เคียงแล้ว
เละ เละ
พอแล้วครับพอ
อ๋อเฮ้ยปลากูขอโทษ กูขอโทษปลา
นี่นะอันเพี้ยนไปแล้วล่าสุดหลุดไปแล้ว กระสูบทองคำนะครับ
ไปไปลูกไป thank you หลาย
ไป
เอานะ ไปก็ไปแล้วนะไม่ต้องมาพันอะไรผมเล่า อุ้ยอุ้ยหมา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 นี่ไงเราบอกแล้วหมาเล็งเลยนะฮะนี่ พอเวลามันตามมาอย่างนี้เรามันไม่ยอมกัดเราต้องเร้า แวบแวบแวบ น่าครับน่าครับ น่าครับน่าครับ ไป ไปละ <laughs> พอแล้วนะฮะ น้านิวเขาก็จะให้ช่วยเก็บเหยื่อเขานะ วันนี้ผมก็ได้ไปหลายแต้มอยู่นะ แต่ไม่รู้กี่แต้มอะจะได้หลายตัวอยู่ตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ยปนๆกันไหมใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ก็พอได้สนุกสนานแหละ นี่ คนที่เขาท้อแท้เขาเป็นงี้ฮะนะ นั่งหมดอะไรตายยากฮะ เดี๋ยวต้องไปช่วยเขาแกะเหยื่ออีก ไป เดี๋ยวก็ไปช่วยเก็บเหยื่อก่อน ไปไปไปทริปหน้าว่ากันใหม่ครับผม สวัสดีครับ